อ่าก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการหัดสัก หนึ่งอาทิตย์ ที่ถ่ายวิดีโอ vlog นะแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมก็ สักมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้มั้งแล้วก็หยุดไปนานเหมือนกันแหละแล้วก็กลับมาหัดใหม่ ก็ที่ผม บอกว่าฝึกไป สองสามวันเนี่ย ก็คืออันนี้ ฝึกเดินเส้นในหนังเทียมนะ ก็กะว่าตั้งเป้า ว่าจะต้องแบบ สักให้ได้อะ ภายใน สองถึงสาม เดือนเนี่ย จะลองทำให้ได้นะ เพราะผมเชื่อว่า คนเราเนี่ยถ้าจะทำอะไรสักอย่างทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะมันต้องทำได้อยู่แล้ว ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้